สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำอาหารจากหัวปลีกันนะคะ พอดีว่าได้หัวปลีมาสองหัว ก็เลยจะมาทำอาหารจากหัวปลีค่ะ วันนี้จะเป็นแกงหัวปลีใส่วุ้นเส้น ใส่เนื้อหมู ใส่ซี่โครงอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะ เริ่มจากหัวปลีกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็หอมแดงค่ะ กระเทียม พริกแห้งค่ะ เนื้อหมูค่ะ และซี่โครงหมูด้วยนะคะ ใบชะพลูค่ะ ใบชะอม ตะไคร้ วุ้นเส้นค่ะ ต่อไปเราจะโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ในเครื่องแกงของเราก็จะมีพริก หอม หอมแดง กระเทียมนะคะ นี่ค่ะ กะปิเกลือ รอบนี้ลืมกดเรคคอร์ดให้ดูนะคะ ต่อไปก็จะหั่นเนื้อหมูค่ะ เป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการเลยค่ะ หั่นเนื้อหมูให้ได้ตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยเครื่องแกงที่โขลกไว้ได้เลยค่ะ ผัดเครื่องแกงให้สุกหอมเลยนะคะ จากนั้นเราจะเติมเนื้อหมูกระดูกหมูลงไปผัดด้วยค่ะ
ผัดเครื่องแกงกับเนื้อหมูและซี่โครงหมูสักพักนะคะ ให้สุกพอประมาณนะคะ เราต้องการให้หมูสุกแค่พอประมาณ แล้วก็เครื่องแกงของเราสุกหอมนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงของเราสุกหอม ก็จะทำให้อาหารของเราอร่อยนะคะ น้ำซุปก็จะอร่อยขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนสุกจนได้ที่เลยนะคะ รอบนี้จะผัดนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูที่ได้มามีติดมันเยอะนะคะ เราต้องการให้น้ำมันของหมูเขาออกไป พอดีไม่ชอบ สำหรับใครที่ไม่ชอบทานมันหมูนะคะ ก็ผัดนานหน่อยนึงนะ
น้ำลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไปเตรียมหัวปลีกันนะคะ ลอกเปลือกหัวปลีออกได้เลยค่ะ
ลอกเปลือกสีม่วงๆของหัวปลีออกให้หมดเลยนะคะ ดอกเขาเราก็จะไม่ใช้นะคะ เราจะลอกจนกว่าเขาจะเหลือแค่ด้านในที่เป็นสีขาว หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสีเหลืองอ่อนนะคะ ตัวนั้นแหละค่ะ เราจะใช้ตัวนั้นเท่านั้นนะคะ ลอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ รอบนี้เราก็จะใช้ทั้งสองหัวเลยนะคะ หัวปลีของเราลอกทั้งสองหัวเลยค่ะ
นี่ค่ะ ขนาดเราลอกขนาดนี้แล้วนะคะ บางครั้งยังรู้สึกว่าสีขาวด้านนอกเขายังแก่เกินไปด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะลอกตอนเราผ่าอีกทีเราจะดูว่าตรงไหนอ่อนนะคะ เราจะใช้เฉพาะตัวที่อ่อนๆเท่านั้นนะคะ เพื่อเอาไปแกงหรือสิ่งที่เราจะมาทานนะคะ หัวปลีที่จะทานก็คือที่อ่อนๆด้านในค่ะ นี่ค่ะ ลอกต่อไปเลยค่ะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือเราก็เล็บเราก็จะเป็นสีคล้ำจากยางกล้วยนะคะ นี่ค่ะ อยากทานอาหารของอร่อยก็ต้องเปื้อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ยางกล้วยเขาจะเยอะนะคะ ต้องระวังนิดนึง นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ หัวปลีของเราสีขาวๆอวบๆด้านในนี่แหละค่ะ ที่เราจะใช้ไปทำแกงหรือทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ หัวปลีของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอกเปลือกสีม่วงออกหมดแล้ว พร้อมที่จะไปหั่นทำอาหารกันแล้วค่ะ ก่อนทำอาหารนะคะ รอบนี้ลืมถ่ายให้ดูก็คือต้องหั่นมะนาวแช่น้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นเผื่อเผื่อไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าละเวลาเราหั่นแล้วนะคะ หัวปลีของเราอาจจะมีสีคล้ำดำได้ เพราะฉะนั้นนะคะ มะนาวช่วยเราได้ค่ะ ผ่าเสร็จแล้วก็ใช้มะนาวนี่แหละค่ะ ที่ผ่าซีกไว้ถูๆตรงที่สีดำนะคะ ให้ยางกล้วยหมดออกออกไปนะคะ นี่ค่ะ หัวปลีของเราจะได้ไม่ดำคล้ำนะคะ นี่ค่ะ ซอยชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำแกงของเราเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่หัวปลีลงไปในหม้อแกงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ อันไหนที่เขายังติดกันเป็นก้อนก็บุบๆบี้ๆเขาหน่อยนึงนะคะ กระจายเขาออกค่ะ เขาจะได้สุกกันทั่วถึงนะคะ ไม่กระจุกเป็นก้อนลงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำแกงเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่วุ้นเส้นกันค่ะ ระหว่างรอน้ำแกงเดือดนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ที่ทำคลิปนะคะ อย่าท้อค่ะ ทำคลิปให้สนุกเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ หาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็นำเสนอตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร เห็นคลิปใครเขาดัง เราไม่ต้องไปทำตามใครค่ะ เราเป็นตัวของเราเอง เราจะได้ทำได้นานนะคะ โดยที่เราไม่รู้สึกเบื่อ โดยที่เราจะไม่รู้สึกว่าต้องหาคอนเทนต์ตลอดเวลาค่ะ เราเป็นตัวของเราเองนี่แหละค่ะ เราชอบทำอะไรก็ทำแต่นั้นเลยเลยค่ะ เราชอบตลกก็เป็นตลกได้เลย แต่เป็นตัวของตัวเรานะคะ ตลกในแบบของเรา ไม่ต้องลอกเลียนแบบใครมาค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบทำกับข้าวก็ทำกับข้าว ใครชอบทานอาหารก็ทานโชว์ได้เลยค่ะ แต่ในแบบของตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยิ้มให้กล้องเยอะๆค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ให้เห็นว่าเรามีความสุขนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเราเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำวุ้นเส้นลงไปในน้ำแกงของเราได้เลยค่ะ ใส่ตะไคร้ตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ใบชะพลูชะอมที่เราเด็ดไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ชะพลูกับชะอมที่เราเด็ดไปเรียบร้อย ใส่ให้ไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าชะอมกับชะพลูนะคะ จะช่วยดับกลิ่นเฉพาะที่มีในปลีกล้วยอะค่ะ เขาจะดับกลิ่นตรงนั้นออกไปเลย เวลาใส่เข้าไปนะคะ เขาจะเปลี่ยนกลิ่นปลีกล้วยให้เป็นกลิ่นหอมของชะอมและชะพลู ซึ่งอธิบายยากค่ะ เมนู เมนูนี้ต้องลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ใบชะพลูของเรากับชะอมสุกเรียบร้อยนะคะ จากนี้เราก็จะชิมให้ได้รสชาติที่ต้องการนะคะ คือถ้าหากว่าอ่อนเค็ม แนะนำว่าให้ใส่น้ำปลาแทนเกลือนะคะ เพราะน้ำปลาจะมีกลิ่นหอมมากกว่าเกลือค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหัวปลีใส่วุ้นเส้น ใส่กระดูกซี่โครงหมูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทานกันนะคะ แกงหัวปลีใส่ซี่โครงใส่เนื้อหมู ทานให้อร่อยนะคะ ใครเคยทานแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ